aemond ตาเดียวผู้ขี่มังกรที่ตัวใหญ่ที่สุดและผ่านการรบมากมายถูกจดจำเพียงแค่ผู้ขี่มังกรที่ตัวใหญ่ที่สุดเท่านั้น เอมอนนั้นเป็นบุตรชายอันดับ2ของวิสลิสกับอาริเซนไฮทาวเวอร์ เดมอนเป็นคนกล้าหาญดุร้ายเอาแต่ใจและอันตรายวัยเด็กของเขานั้นเขาถูกพี่ชายและญาติกลั่นแกล้งเพราะเขาไม่สามารถฟักมังกรออกมาได้จนกระทั่งงานศพของเลน่าทำให้เจ้าเวก้าไม่มีคนขี่ในตอนกลางคืนเขาแอบหลบไปหาเจ้าเวก้าแต่เขาถูกจับได้โดยจอฟฟี่เขาพยายามทำให้จอฟฟี่เงียบด้วยการตบหน้าแล้วก็ขู่ไปหนึ่งทีก่อนที่จะผลักจอฟฟี่ไปกองขี้ขณะนั้นจอฟฟี่ได้ตะโกนหาพี่ชายมาช่วยเขา เอมอนสามารถขี่เจ้าเวก้าขึ้นได้สำเร็จและบินรอบไปวงกลมสองรอบก่อนจะจอดลง เมื่อเขาลงมาเขาเจอพี่ชายทั้งสองคนของจอฟฟี่รอกระทืบเขาอยู่และเรียกลูกชายของเนริน่าว่าเป็นผู้ strong และโจมตีใส่และเมื่อเอมอนได้เปรียบและใช้หินทุบยังเจคาริสและเมื่อลูซิลิสได้ใช้มีดแทงไปดวงตาของเอมอนก่อนจะถูกหยุดด้วยคินสการเมื่อเหตุการณ์จบลงเอมอนได้กล่าวว่านวลตาแลกกับมังกรมันยุติธรรมแล้วเอมอนเติบโตเป็นอัศวินที่เก่งกาจจากการฝึกฝนของเซอร์คริสตันโคและกระหายการแก้แค้นอยู่เสมอเมื่อเอกอนได้ครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งเจ็ดอาณาจักรเรนิน่าได้ประกาศตนเป็นราชินีและเปิดสงครามแย่งชิงบัลลังก์ใส่กันเอมอนส่งตัวไปหาพันธมิตรที่สตอร์มเอ็นที่ลอร์ดโบลอสบาลาเทียนได้เสนอจะเข้าฝ่ายเขียวแต่ให้เอมอนเลือกแต่งงานลูกสาวเขาคนหนึ่งเช่นเดียวกับลูซิลิสที่มาถึงสตอร์มเอ็นเมื่อทั้งคู่ได้เจอหน้ากันได้ทะเลาะกันลอร์ดบอลอสให้ทั้งคู่ออกจากปราสาทของเขาไปในที่สุดเอมอนได้ขี่มังกรตามลูซิลิสและได้สังหารเขาไปในที่สุดศึกการไล่ล่าของมังกรได้เปิดฉากขึ้นเอมอนและเอกอนได้เข้าร่วมศึกทำสงครามเจ้ามังกรกับเรนิสเอมอนและเอกอนเอาชนะเธอได้และมังกรของเธอเอกอนได้รับบาดเจ็บหนักจากไฟของมังกรทำให้เอมอนขึ้นมาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนเอกอนเอมอนและคริสตันโคได้นำทัพไปปราบเจ้าชายเดมอนที่ฮาเลนฮอลล์ขณะเดียวกันเมืองหลวงได้ขุดยึดได้เจอเรนิล่าเจ้าชายเดมอนได้ส่งสารถึงเจ้าชายเอมอนมาทำศึกเจ้าแห่งมังกรข้าเป็นชายชาติกษัตริย์นักรบเอมอนได้ตอบกลับลงทำท้าก่อนที่ทั้งคู่จะทำศึกเจ้ามังกรในทะเลสาบก็อดอายเมื่อทั้งคู่เผชิญหน้ากันเอมอนได้กล่าวขึ้นขั้นอาอยู่มานานมากเกินไปแล้วเดมอนได้ตอบกลับว่าเราทั้งคู่ต่างเห็นเช่นเดียวกันและจบบทสนทนามังกรบินเข้าใส่กันในที่สุดคาเลซิสกัดไปยังคอของเวก้าเวก้ากัดยันปีกของคาเลซิสขณะเดียวกันเจ้าชายเดมอนได้กระโดดออกจากมังกรของเขาเข้าใส่เอมอนและพร้อมฉีดหมวกเหล็กของเอมอนออกมาและใช้ดาบดาสเตอร์แทงไปในดวงตาที่ยังไม่บอดของเอมอนมังกรทั้งสองก็ร่วงหล่นไปสู่ทะเลสาบพร้อมกับชีวิตของทั้งสองคนเจ้าชาย aemondtargaryen เสียชีวิตไปในวัย 20 ปีถูกจดจำเป็นแค่ผู้ขี่มังกรที่ตัวใหญ่ที่สุดภายหลังร่างของเอมอนที่ถูกดาบดาสเตอร์แทงไปในกะโหลกของเขาถูกค้นพบขึ้นมาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ